วันนี้จะพามาทำแกงเห็ดแครงใส่หมูนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีตามนี้นะคะ เห็ดแครงหมูหั่น พริกแกงใต้ อันดับแรกก็จะใส่น้ำมันไปน้อยนึง เสร็จแล้วก็ใส่พริกแกงใต้ลงไปผัดให้หอม เติมด้วยกะทิ กะทิข้นไปนิดนึง เดี๋ยวเราเติมน้ำเข้าไปเพื่อให้คนได้ง่ายขึ้นดีกว่า เพิ่มกะปิเข้าไปประมาณ 1 ช้อนชา คนให้เข้ากัน ให้พริกแกงหอม เสร็จแล้วเราก็เติมด้วยเห็ดแครงลงไป คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเห็ดเข้ากับพริกแกงดีแล้ว เราก็เติมกะทิลงไปอีก เพิ่มกะทิลงไป เนื่องจากว่ากะทินี้มันข้น เราก็จะเติมน้ำลงไปอีกครั้งหนึ่ง เราจะไม่ใส่น้ำมาก เราจะเติมน้ำพอให้ขลุกขลิก รอให้เดือด เสร็จแล้วเราก็เอาหมูชิ้นที่เราเตรียมไว้ใส่เข้าไป เห็ดแครงนี้เขาจะมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ภาคใต้ พี่น้อยไปเจอที่แมคโครเลยรีบจัดเลย เราจะค่อยๆเติมน้ำกะทิลงไปเรื่อยๆ ระวังอย่าให้น้ำเยอะ ปรุงรสตามที่เราชอบ นี่จะใส่น้ำปลาประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา ไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะคะ โรยด้วยใบมะกรูด สีสันและความหอม คนให้เข้ากัน รอให้เดือด เดือดแล้วเราเติมหัวกะทิลงไป ลงในแกงอีกครั้งหนึ่ง แต่งสีสันด้วยพริกซอย แกงสีเหลืองจะตัดด้วยพริกซอยสีแดงสวยเลย กลิ่นหอมมากเลย เดือดได้ที่แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยจ้า ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟ รออะไรจ๊ะ ของอร่อยอร่อย มากินด้วยกัน